เอาละครับก็อยู่กับรายการ High TV Gamer นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft นะครับ <coughs> เอ้ย เสียงเป็นอะไรวะ โอเค โอเค รอสักครู่นะครับ เราจะมาทำอะไรกัน มารับใช้ลุงกันเถอะเถอะ ภาคเสียมีอะไรไปรับใช้กันเถอะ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  อะไรไปรับใช้ไปรับใช้ใช้ใช้กันเถอะ เกมไม่มาวะบูเมอร์จ้าเจอ จ้าเจอ G A M G A M E เกม เกมหมด เฮ้ย โอเคมาละ ล่อไป1 นาทีเลย เอ๊ะ อะไรอะ มีคนเล่นด้วยเหรอ ที่รัก อยากโดนเย็นจ๊ะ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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ วันนี้ไม่มีอะไรทำนะ มาเล่น Minecraft กัน โอ้ย ร้อนในร้อนใน เข้าไม่ได้เหรอ ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ฉันไม่ห่วงไม่ถึงอะไรขนาดนั้นนะ <coughs> เราจะมาสร้างโลกใหม่กัน I see see อย่าแหลกสิคะ ไม่ชอบนะจ๊ะแหลกอะ เข้าใจปะ เอ้ย อย่าทำอย่างนี้ดิ อย่าแหลกดิ เฮ้ย อย่าแหลก ฮัลโหล ได้ยินไหมเนี่ย มีชีวิตอยู่ไหม มึงมีชีวิตอยู่ไหม ไอ้ไม้ครับ ฮัลโหล เฮ้ย กดอะไรไม่ได้เลยวะ เอาแล้ว เอาแล้ว <coughs> เออ แหลกอะ อะไรวะ เอ้ย อันนี้ไม่ควรดู เนี่ย ไม่มี ไม่ต้องรู้ว่ามันคืออะไรนะ ไหนลองปิด Wi-Fi อัดดูดิ ได้ป่าวะ เอ้ย ปิด Wi-Fi อัดก็ได้ โห ลุงนี้กูทำไปนานแล้ว